สวัสดีค่ะ ชาว happy ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเรียนหนังสือกัน มาอ่านหนังสือวันนี้เรื่องที่ปลาหยิบมาก็คือ The Challenge of the Mind ค่ะ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าความท้าทายแห่งจิตนะ แล้วก็ สำหรับเรื่องที่ปลาเลือกมาวันนี้จะเป็นบทที่หกค่ะ ตรงนี้เลยก็เรียกว่าการปฏิบัติทางสายกลาง เรามาดูกันดีกว่าว่าทางสายกลางอันนี้เป็นยังไงนะคะ จะเป็นหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะข้อหนึ่งเลยจะเป็นหลีกเลี่ยงความสุดโต่งมาดูกันนะคะ ในบทนี้ผมอยากอธิบายว่าจะปฏิบัติตามทางสายกลางได้อย่างไร โดยเน้นการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าจะเป็นความพยายามตีความแนวคิดนี้ในทางทฤษฎี ทางสายกลางเป็นคำจำกัดความที่แสดงให้เห็นเส้นทาง ซึ่งปรากฏอยู่ตรงกึ่งกลาง หลังจากที่เรากันความสุดโต่งทั้งสองขั้วออกไปแล้ว เราเข้าใจคำว่าทางสายกลางได้ไม่ยากทางสายกลางเป็นแนวคิดที่ให้หลีกเลี่ยงความสุดโต่ง บางครั้งอาจแทนด้วยรูปฝ่ามือประประกบกันในการสวดอธิษฐาน แต่หากคุณพยายามนำทางสายกลางมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คุณอาจสงสัยว่าความสุดโต่งนั้นอยู่ตรงไหน ดังนั้นผมจึงอยากจะเริ่มด้วยการอธิบายว่าความสุดโต่งที่ควรหลีกเลี่ยงนั้นคืออะไร หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องทางสายกลางเพื่อขจัดความทุกข์และให้ได้ความสงบในจิตใจ ความสุดโต่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสภาพที่อาจก่อให้เกิดทุกข์ และอันที่จริงแล้วเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้สัมพันธ์ใกล้ชิดกับเงื่อนไขที่เกี่ยวกับร่างกายและจิตใจของเรา อืม วันนี้ก็จะเป็น เป็น เป็นอันแรกก่อน เอาสั้นๆก่อนนะคะ อ่า เท่าที่อ่านมา เอ่อ เนี่ยนะ ทางสายกลางคืออะไร ใช่ อย่างที่อาจารย์บอกไปก็คืออะไรที่มันอยู่ตรงกลางเลย คือไม่ ไม่สุดโต่งเกินไป ไม่ ไม่แบบไปซะสุดขั้วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หรือก็คือแบบไม่ ไม่กล้าเลย ไม่ทำอะไรเลย คือ คือทำอะไรทุกอย่าง เรามองว่าจะต้องทำให้มันอยู่ใน วิถีทางที่มันพอดี ให้มัน balance เรา keep balance นะคะ ก็คือทำอะไรออกมาก็คือมันก็จะได้แบบว่าเออ ไม่เกินไป ไม่น้อยไป อะไรอย่างเงี้ย เราทุกคนก็คือต้อง ต้องเลือกดู เลือกปฏิบัติให้ ให้มันอยู่ในอะไรที่มันพอดีพอดี นี่น่าจะดีที่สุดนะคะ ก็นะ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูว่าทำอะไรก็ไม่ต้องไปสุดมาก นะ หรือไม่ก็คือแบบไม่ทำเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาให้พอดีพอดี แล้วให้มัน ดูว่าจะ เอ่อ เขาเรียกนะ เหมือนมันจะพัฒนาไปในทางไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยมา เฮ้ย มา คิดมาพิจารณากันอีกรอบนึง แต่ว่า เวที่ดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าทำก็คือจะเป็นทางสายกลางนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ ขอบคุณสำหรับหนังสือเล่มนี้ Challenge of the Mind นะคะ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดั่งรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรักคือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรมคือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัยคือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผลคือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติคือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อันหนึ่งนี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับเรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไปตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้น มิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดั นั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาอ่านหนังสือแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยกัน เดี๋ยวไว้รอดูสำหรับคราวหน้านะคะ ว่าปลาจะหยิบหนังสือเรื่องไหนมาอ่านด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ